สวัสดีค่ะ อาจารย์ดุ่ยภรัณนะคะ ปักหลักสิบล่างเจาะใจลุงหวังนะคะ คลิปงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งวดนะคะ งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลที่หนึ่ง สามเก้าห้า เก้าหนึ่งเก้า เลขท้าย สองตัว ห้าแปด ขอให้ทุกท่านโชคดีมีดวงในการเสี่ยงโชคนะคะ แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะคะ ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านขอให้เฮงๆรวยๆทุกๆท่านค่ะ ปักหลักสิบล่างนะคะ ให้หลักสอง หลักหก หลักเก้า มนุษย์ล่าฝัน แอดน้ำนอง ล่างเน้นตรงกันกับ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก สี่แปด เลขหกนี่ตัวเดียวกับเลขเก้านะคะ เลขเจาะใจลุงหวังให้หลักหกหลักเจ็ด เจาะทะลุใจนะคะที่หลักหก คู่เงิน หกสอง หกสาม หกห้า หกเก้า เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า ขุมทรัพย์นะคะ เจ็ดหกสอง เจ็ดหกสอง อาจารย์ดุ่ยภรัณนะคะ ชุดเดียว สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าห้า เก้าห้า
My own emotion can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do.
มินโฮนะคะ รัฐบาล วิ่งรูดให้หลักสามหลักสี่ ฟันที่หลักสามนะคะ สามห้า สามเจ็ด สามเก้า ฟันที่หลักสี่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด อัดเน้นๆนะคะ สามสี่ สี่หนึ่ง เจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดสี่หนึ่ง สี่สามสี่ สี่สามสี่
You just take up all the space in my mind.
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีดวงในการเสี่ยงโชค รวยรวยเฮงเฮงทุกๆท่านนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านค่ะ รวยรวยค่ะ
Here without you, the sun won't shine till you come through, till you come back.